ตลอดระยะเวลาที่มุ่งมั่น ทุกวินาทีที่สร้างสรรค์ สู่สถานศึกษาที่พัฒนา
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ลูกหลานประโคนชัยค่อยๆเติบโตและเจริญงอกงามเป็นคนเก่งและดีของสังคม สวัสดีครับกับผมนายพิญโยดวงใจ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมให้มากยิ่งขึ้นครับ
โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2500 มีเป้าประสงค์เพื่อสร้างโรงเรียนชั้นดี โดยมีนายกังวานวิริยะโกศลเป็นผู้บริหารคนแรก
ในปัจจุบันโรงเรียนมีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาเยาวชนอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายประเสริฐชัยพิศาสรำพร้อมคณะผู้บริหารดังนี้ครับ
นางรัชดาไทยวะกิรติ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางนยนาใหม่คามิ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายบัณฑิตสุดประโคน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนางพลอยไพลินสว่างพล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป
และปัจจุบันโรงเรียนมีการบริหารหลักสูตรสถานศึกษาตามกรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช 2560 เพื่อตอบสนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของนักเรียนที่หลากหลาย ได้แก่หลักสูตรห้องเรียนปกติครับ เรามีหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE ไว้รองรับความต้องการของนักเรียนที่มีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์ครับ และสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจในด้านภาษา เรามีโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ GP และเรายังมีศูนย์ SEC ไว้รองรับการพัฒนาทักษะ และวัดระดับทางด้านภาษาให้กับคุณครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนอีกด้วยครับ หากนักเรียนมีความสนใจในด้านดนตรี ทางเรายังได้มีหลักสูตรห้องเรียนดนตรีนาฏศิลป์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักเรียนครับ กีฬาเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้เรียน ทางโรงเรียนจึงได้มีการจัดหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับนักเรียนครับ
เพื่อรองรับการประกอบอาชีพในอนาคต ทางเราจึงได้มีหลักสูตรห้องเรียนศิลป์ธุรกิจ เพื่อรองรับทักษะอาชีพครับ
โดยคุณครูทุกคนมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ Active Learning ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนครับ
Today we would like to present video clip and Instagram filter to teach English language.
และสิ่งต่างๆ ที่ว่ามานี้เกิดขึ้นมาได้ เพราะโรงเรียนมีการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามรูปแบบของวงจรการควบคุมคุณภาพ PDCA หรือวงจรเดมมิง มีการวางกรอบแนวทางการบริหารการจัดการด้วย PKC Model โดยใช้ฐานความรู้ในการจัดการภายใต้แนวคิด โรงเรียนมาตรฐานสากลสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียน คุณครู และนักเรียน ได้รับรางวัลเชิดชูในระดับภูมิภาคและระดับชาติมากมายในหลากหลายสาขา ดังนี้ครับ และในก้าวต่อไป คณะผู้บริหารและคณะคุณครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม พร้อมมุ่งมั่นและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป พร้อมการันตีว่า ประโคนชัยพิทยาคม สง่าสมเป็นสถานการศึกษา นำแนวทางสร้างสรรค์ภูมิปัญญา ประกาศค่าประกาศคนประโคนชัย ขอบคุณครับ